สวัสดีค่ะ ชื่อบายนะคะ นิชนาชุมโนค่ะ เป็น co-founder ของบริษัท Smile Migraine นะคะ แล้วตอนนี้ดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการบริหารหรือ CEO ค่ะ
นิลมังกรทีม สมายไมเกรน จากบริษัทสมายไมเกรนจำกัด เป็นอีกหนึ่งทีมที่สามารถผ่านเข้ารอบในฐานะตำแหน่งรองชนะเลิศภาคเหนือ ในรอบภูมิภาคได้สำเร็จ สมายไมเกรนคือแอปพลิเคชันที่ได้แรงบันดาลใจมาจากคุณหมอ ที่เห็นถึงปัญหาของจำนวนแพทย์เฉพาะทางที่มีไม่เพียงพอต่อจำนวนผู้ป่วยโรคไมเกรน จึงสร้างแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมา เพื่อช่วยให้ผู้ป่วยสามารถปรึกษาหรือขอคำแนะนำจากทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ จนนำไปสู่การรักษาได้อย่างถูกวิธี
Founder ของเราก็คือคุณหมอสุรัตน์ท่านจบจากเฉพาะทางด้านโรคปวดหัวที่ UCL เลยค่ะ ท่านก็ได้รักษาคนไข้ไมเกรนมากว่า 15 ปี ซึ่งมันทำให้เราเห็น pain point ของคนไข้ไมเกรนนะคะว่าคนไข้ไมเกรนไม่สามารถเข้าถึงการรักษาที่ถูกต้องได้จำนวนแพทย์ที่เป็นเฉพาะทางมันมีน้อย บางจังหวัดเนี่ยแทบไม่มีเลยสำคัญเลยก็คือว่าจริงๆแล้วอะโรคไมเกรนนะคะเป็นโรคที่ไม่สามารถหายขาดได้ มันต้องใช้การมอนิเตอร์อย่างต่อเนื่อง ทำให้เกิดเป็น Smile Migraine แอปพลิเคชันขึ้นมาที่ช่วยคนไข้ไมเกรนนะคะในการรักษาติดตาม แล้วก็บันทึกอาการของเขาเพื่อตอบสนองให้คนไข้ไมเกรนสามารถหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นอาการของเขาได้ด้วยตนเอง จุดแข็งของ Smile Migraine เลยนะคะ ก็คือเรามี innovation แล้วก็เราไม่ได้หยุดนิ่งในการพัฒนา เราพยายามพัฒนาฟีเจอร์ทุกๆฟีเจอร์ให้เป็นเทคโนโลยีที่สามารถเข้าถึงได้ทุกคน เราอยากให้ Smile Migraine เนี่ยค่ะเป็นที่รู้จักทั้งประเทศ ให้คนไข้ไมเกรนที่มีถึง 10 ล้านคนในประเทศไทยได้รู้จักเราค่ะ ถ้าเขาได้รู้จักป้องกัน ได้รู้จักว่าเขาสามารถ analyze ตัวเองได้อย่างเงี้ยค่ะ มันจะช่วยเขาได้มากเลย
การแข่งขันเพื่อค้นหาสุดยอดธุรกิจนวัตกรรมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นบนเวทีนิลมังกร The Reality ไปร่วมลุ้นกันว่านิลมังกรทีมสมายไมเกรนจะสามารถคว้าตำแหน่งแชมป์และก้าวไปเป็นนิลมังกรทีมแรกของประเทศไทยได้หรือไม่
น้องก็เป็นสตาร์ทอัพจากเจียงใหม่ก็ขอกำลังใจจากผู้ชมทุกภาคเลยนะคะสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้เนาะโดยเฉพาะพี่น้องชาวเหนือของเขานะคะ ขอให้ส่งกำลังใจให้เขานักๆนะเจ้า
ร่วมให้กำลังใจและติดตามเส้นทางต่อไปของนิลมังกรทีมสมายไมเกรนกับการแข่งขันในรายการนิลมังกร The Reality รอบชิงแชมป์ประเทศไทย ทุกวันอังคารเวลา 23 นาฬิกาเป็นต้นไปทางช่อง 7 HD หมายเลข 35 เริ่ม 23 พฤศจิกายนนี้